ครับ อ้าวเรื่องของแชร์ลูกโซ่ Forex-3D คือตอนนี้จับตากันการออกหมายเรียกรอบที่ 3 จะมีดีเจแมนจะมีคุณใบเตยด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ปรากฏมันมีการแชร์ภาพของคุณเบิ้ล ปทุมราช ออกไปในลักษณะเชื่อมโยงกับกลุ่ม Forex-3D ล่าสุดตัวคุณเบิ้ลเองโพสต์ชี้แจงผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะครับ ข้อความของคุณเบิ้ลเนี่ยบอกว่าตอนแรกก็เลือกที่จะเงียบแล้ว แต่เมื่อมีการแชร์รูปอันนี้ออกไป มันเกี่ยวข้องกับการงานของเขานะครับ ผมกำลังมีงานดีๆ เอารูปผมไปเกี่ยวกับข่าวฉาว ผมปฏิเสธ ไม่ได้ว่ามีการรู้จัก ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีการรู้จัก เราอยู่ในวงการพี่น้อง เราต้องรู้จักกัน มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว และผมเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใคร แต่ถ้าจะให้ผมไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการชักชวนแบบนั้น บอกตรงๆ ผมไม่มีแน่นอน สามารถมาเช็คการเงินหรือทุกอย่างของผมได้หมดเลย กรณีการลงทุน ผมยอมรับว่า ไปเป็นการร่วมทุนสร้างภาพยนตร์จริง รับเงินมาปกติ มีสัญญาในการทำงานปกติ แต่เรื่องเทรด ผมเนี่ยเป็นอีกบุคคลที่ลองเข้าไปเทรด ไม่ใช่ผู้ร่วมทุน ผมอยู่ในกลุ่มที่เสียไปไม่ได้อะไร เพราะผมไม่มีความรู้แล้วก็ไม่ได้เก่งเรื่องนี้ แต่ผมเลือกที่จะไม่พูด เพราะผมก็ต้องการให้กำลังใจทั้งผู้ที่สูญเสีย และผู้ที่ได้รับผลกระทบตามจังหวะชีวิต จริงเท็จแค่ไหนผมก็ไม่รู้ อย่าเอารูปคนอื่นแล้วปั่นข่าวให้คนอยากอ่านข่าว ผมจะเสียงานเสียการเสียมิตรภาพ แฮชแท็กสุดท้ายจากนักร้องบ้านๆคนหนึ่ง เอาความถูกต้องมาตรวจสอบแบบตรงไปตรงมาดีกว่าครับ พูดง่ายๆก็คือคุณเบิ้ลได้ปฏิเสธทุกอย่าง แต่ยอมรับว่ารู้จักไม่ได้ไปลงทุน แต่เป็นผู้เสียต่างหาก มีการลงทุนร่วมกันอย่างเดียวก็คือ เรื่องของการทำภาพยนตร์มีสัญญาชัดเจน
ค่ะ
แค่นั้นคือสิ่งที่คุณเบิ้ลชี้แจง